สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลวาเลนไทน์นะครับ ผมก็เลยอยากจะเซอร์ไพรส์เยลบ้าง คือเยลเขาบ่นตลอดเลยว่าผมไม่เคยเซอร์ไพรส์ไม่เคยอะไรให้เขาเลย ก็วันนี้ก็นี่เลยช็อกโกแลตประมาณ 20-30 กล่อง ผมก็ซื้อมานะ มันก็เยอะพอสมควรแหละ เยลก็เป็นคนอ้วนคนเห็นแก่กินคนหนึ่งอ่ะ น่าจะชอบของขวัญนี้ และในช็อกโกแลตกล่องใดกล่องหนึ่งในเนี่ย ผมใส่ของขวัญพิเศษไว้ด้วย มาดูว่าถ้าเยลเปิดเจอแล้วเยลจะเป็นยังไงบ้าง นะ เดี๋ยวผมโทรหาเยลก่อน วันนี้ผมจะนัดเยลมาคุยงานกัน
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลตัวอยู่ไหนแล้ว
อยู่หน้าปากซอยแล้วค่ะ
อ๋อจ้าโอเค
ใกล้ถึงแล้วแหละอีกประมาณ2 นาทีน่าจะถึงแล้วแหละ2-3 นาที
จ้า จ้าเข้ามาเลยนะ
ค่ะ
จ้าโอเค
ค่ะค่ะค่ะ
คราวนี้เราก็ รอเยลมาถึงแค่นั้นเอง ดูว่าจะเป็นยังไง ครับ สวัสดีจ้า
ล็อกห้องทำไมอะปกติไม่เคยเห็นล็อกแล้วถ่ายอะไรอะ
ถ่ายกล้องนี่ไง
ถ่ายทำไมอะ
นี่ไง
ช็อกโกแลต
ใช่
ซื้อมาให้เขากินเหรอ ซื้อมาให้เขากินเหรอ
ซื้อมากินเองมั้ง
ทำไมมันเยอะจังอะ
วาเลนไทน์เซอร์ไพรส์ตัวหน่อย ตัวชอบบ่นเขา
บ้ายังไม่ถึงเลย
นั่นแหละ
โอ้ยช็อกโกแลตเต็มเลยอะ
ตัวชอบบ่นเขาไง
โอ้
ว่าเขาไม่เคย
มีดาร์กช็อกโกแลตด้วย
เซอร์ไพรส์ไม่เคยอะไรเลย
ขอบคุณค่ะน่ากินมากเลยอะ
จริงๆเขาเอาเงินตัวแหละซื้อ
ฮะ
เขาเอาเงินตัวแหละซื้อ
จริงปะเนี่ย
ล้อเล่น
เซอร์ไพรส์ก็เซอร์ไพรส์ให้มันดีๆดีวะกินได้ปะ
ก็เซอร์ไพรส์จริงๆอ่ะ กินได้สิ กินได้
กินได้ใช่ไหม
กินได้
แพงไหมอะทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย
ก็ไม่แพงหรอก
อืม แล้วทำไมเอามาไว้บนเตียงเงี้ยเซอร์ไพรส์เหรอ
มันก็สวยที่สุดแล้วว่าไว้บนเตียงอะ
ดอกไม้อะ
ดอกไม้เดี๋ยวไว้วันวาเลนไทน์ อันนี้กินให้อ้วนๆมาก่อน
เนี่ยว่าไม่พอตัวชอบซื้อขนมมาให้เขากินแล้วมันก็เยอะอะ
ก็วาเลนไทน์ก็อ้วนๆก็เป็นหมูได้เอาไปขายได้พอดี เอาเงินไปซื้อดอกไม้
อะไรวะ
<laughs>
น่าอร่อยอร่อยอ่ะ
ตัวกินหกบนเตียงเขาปะเนี่ย
น่า มันอร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะกินไม่หมดหรอกเนี่ย
จ้าฮะ
เยอะ
กินกล่องนี้ ลองดูกล่องนี้
อร่อยเหรอ อร่อยไหม
ลองดูกล่องนี้
จ้า ทำไมช็อกโกแลตเป็นแบบเนี้ย
<laughs>
มือเลอะ ไม่กล้าหยิบเลยเช็ดหน่อย
เฮ้ย
โหเยอะอะ
ไงเซอร์ไพรส์ป่ะ
ชอบหัวช็อกโกแลตดิ
<laughs>
อะไรเนี่ย มันเยอะจังอะ
ไม่เป็นไรเขาถ่ายเสร็จเขาก็เอาคืน
จริงเหรอ
เขาเล่นเขาให้ตัวดิ
โอ้ เฮ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณนะ
แต่
ขอบคุณนะ
เขาให้เสร็จเขาก็จะช็อตแล้วเนี่ย
ฮะ
<laughs>
<laughs> ขอบคุณนะ
จ้า
อันเนี้ยชอบมากที่สุดแล้ววันหลังอ่ะไม่ต้องซื้อดอกไม้ให้แล้วนะซื้ออันเนี้ยแหละชอบไม่ต้องซื้ออะกดมากดตังมาชอบ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
เขาขอโทษนะจ้าที่เขาไม่เคยเซอร์ไพรส์อะไรตัว
จริงๆตัวก็เขาก็รู้แหละว่าตัวอยากเซอร์ไพรส์เขาแต่เขาจับได้
เออตัวแม่งเสือกฉลาด
ตลอด แต่ เอ้า
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่
ขอบคุณค่ะ
ลืมตัวลืมตัว
ขอบคุณนะ
จ้ารักตัวนะจ๊ะ
ไม่รักตัวไม่รักได้ไหม
รักกันรักกัน
ไม่รักได้ไหมขอเยอะกว่านี้ได้ปะ
หมดแล้ว
หมดตัวเหรอ
เออ
เออเยอะขอบคุณนะขอบคุณนะขอบคุณค่ะ
จ้า โอเค ก็ เดี๋ยวก็มีความสุขไปนะครับ ส่วนผมก็มีความทุกข์แล้วตอนนี้
ขอบคุณค่ะ รักเดลิงที่สุดเลย
จ้า โอเคครับ วันนี้ก็ Happy Valentine Day ทุกคนนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Ozrealman ด้วย
บ๊ายบาย
นะครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ